สนใจคุณงามความดีทั้งหลาย เมื่อวันพระออกพรรษาญาติโยมที่ฝักใฝ่ที่สนใจ เรื่อง การเข้าวัด ทำบุญสุนทานมาฟังธรรม ก็ต้องเตือนให้บุคคลที่ มีความเชื่อ เรื่อง การทำบุญสุนทานและทำให้จิตใจของเราสงบก็ได้อาศัยทางนี้ ทาง เว้นจากการให้ทานรักษาศีลอบรมภาวนาได้สดับรับฟังนี่เป็นเป็น เป็นที่ตั้งของความสงบเมื่อจิตใจสงบแล้วก็สามารถจะโน้ม น้อมมาพิจารณาสิ่งต่างๆที่รอบๆตัวเราได้ง่ายๆเมื่อจิตเมื่อสงบแล้วจะเข้าใจอะไรดีๆขึ้นที่จิตที่วุ่นวาย พลุ่นพล่านนั่นนะจิตไม่มีทางที่จะตั้งมั่นอยู่กับความดีอันนั้น เมื่อเราเชื่อการตรัสรู้ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเราจะหนักแน่นขึ้นเยอะนะ มีความเชื่อที่หนักแน่นและก็จะฟักใฝ่สนใจ ที่เราเคยทำเราในการให้ทานรักษาศีลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่างๆนี่เป็นความดีที่เราเห็นแล้ว เราสำนึกได้แล้วเกิดความอุ่นใจให้กับตัวเอง แล้วเป็นมีมีที่พึ่ง ส่วนอยู่ในใจของเราข้างในนั่นนะเห็นว่าความไอ้ทางนี้เป็นทางที่ดี ฉะนั้นวันคืนล่วงไปล่วงล่วงไปพระเจ้าจึงสอนพระภิกษุให้พิจารณาเนืองๆว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่นี่ ท่านเตือนภิกษุผู้ออกจากบ้านจากเรือนแล้วมามาเป็นนักบวช ให้เตือนวันวันคืนที่ล่วงไปนะเธอทำอะไรอยู่ คิดอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ ให้ให้สำนึก กับความ คิดที่เรา กำลังคิดอยู่นี่คิดเรื่องอะไรเมื่อคิดแล้วมันจะพูดพูดเรื่องอะไรแล้วจะทำทำเรื่องอะไรนี่ เวลามันหมดไปเนี่ยวันคืนล่วงไปทั้งวันทั้งคืนที่ มันล่วงมันผ่านไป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  ท่านให้พิจารณาให้การกรองแต่ละขณะขณะ ของการคิด ดำริคิดหรือว่าดำริคิดอะไรอยู่วันเวลาหมดไปช่วงวินาทีหรือนาทีนั่นนะมันหมดไปเรื่องอะไร ท่านให้ให้เตือนท่านจึงเตือนภิกษุ เราวันคืนวันคืนทั้งวันทั้งคืนล่วงไปล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ นี่อย่างนี้ เราก็จะรู้เออบางทีเราจะรู้สึกตัวนี่เราจะคิดบ่อยๆเมื่อจิตมีสมาธิแล้วจิตจะตั้งมั่น จิตมีความจะตั้งมั่นตั้งมั่นเพราะสมาธิคือความตั้งมั่นนั่นเองเรียกว่าสมาธิสมิสมาธิถ้าบางคนว่าสมาธิต้องเห็นนั่นเห็นนี่เห็นนรกเห็นสวรรค์แต่ถ้าไม่เห็นจิตของตัวนะ เห็นนรกอย่างไรเห็นสวรรค์อย่างไรก็ จึงรู้ความหมายของที่จะหลุดพ้นทางจิต อ่านี่ ให้เราคิด ให้เราคิดจนลึกๆดูดูสภาวะจิตที่เรากำลังกำลังคิด คิดก็ได้ดำริก็ได้เรานึกก็ได้หรือปรุงแต่งของจิตก็ได้แล้วเรื่องของจิตเนี่ย มันคิดมันหรือปรุงแต่งอยู่ข้างในเนี่ยนี่นะที่เรากำลังดำริก็ได้เรียกได้เยอะนี่คนนี้เป็นความรู้สึกด้านนามธรรมทางด้านจิต ด้านจิตมันจิตมันคิดก่อนมันปรุงแต่งมันปรุงแต่งก่อนแล้วมันจึงคิดนะเขาเรียกว่าดำริก็ได้ได้ก็ปรุงแต่งสังขารก็ได้คือปรุงแต่งอะปรุงแต่งแล้วมาคิดแต่ละพูดนึก ขึ้นมาแต่ละคำคำเนี่ยปรุงขึ้นมาแต่ละคำคำมันจะโผล่ออกมาโผล่ออกมาแล้วอยู่ข้างในอยู่ข้างในยังไม่ออกทางทางช่องปากนี่ มันปรุงแต่งก่อนนะเขาเรียกว่าดำริปรุงแต่งอยู่ข้างในอยู่ในข้างในแต่ละคนคนเหมือนกันหมด นี่นี่ฉะนั้นจะว่า เราว่ามโนกรรมวจีกรรมกายกรรมเราจะพูดอันนี้เราเราจะพูดถึงมโนกรรมเรื่องการคิดทางด้านมโนก่อนนี่ ดังคิดดำริมาก่อนถ้าเรามีจิตมีสมาธิมันจะตั้งมั่นนะมันจะกับคิดอะไร มันจะมองรู้ความรู้สึกของตนกำลังคิด แล้วคนที่ถือว่ามัน ปั๊มปั๊มเปอเผลอเอออะไรแล้วนั่นมันคิดพลุ่นพล่านว่างั้นไม่ได้มองดูความคิดอะไร มันคิดแล้วก็พูดพลอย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 ไปพูดแล้ว นี่เพราะไม่ได้ดูอ่ะ พูดก็เพราะพูดที่พูดผิดผิดใครก็สวนป๊อกโกรธปุ๊บป๊อกขึ้นมาแล้ว แน่โกรธแซงป๊อกเลยเลยเพราะความคิดของเรามันคิดผิดผิดแต่พูดออกมาก็ผิดผิด พอใครกระทบใครเขาที่เขาร่วมความคำพูดที่ออกมาจากช่องปากเขารู้ว่าอันนี้ไม่ถูกก็สวนกลับป๊อกโกรธปุ๊บอีกแล้ว แน่ โกรธอีกแล้ว ลงไม้ลงมือต่อยกันยิงกันฆ่ากันเนี่ยเตะกันอะไรกันนะเอาไปมีเรื่องมีราวขึ้นโรงขึ้นศาลเข้าคุกเข้าตารางเสียเงินนกยาวเลยนี่นี่ นิดเดียวนี่ชวนใช่ไหม นี่เราเรามองให้เห็น เรามองให้รู้สึกมองดูจิตของข้างภายในของเราเองของแต่ละคนคนว่าหญิงว่าชายเหมือนกันหมด พระสงฆ์องค์เจ้าก็เหมือนกัน เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องจิตที่พระเป็นเป็นพระเนี่ย เล่าให้ให้โยมฟังว่าเออเรื่องของจิตเป็นอย่างนี้ เรื่องของจิตที่จิตที่คิดผิดผิด จิตที่ไปยึดถือไปเกาะอยู่เนี่ยมันเป็นมันเป็นอะไรจึงคิดผิด มันตายออกไปแล้วมันเป็นอะไรนี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง พูดความความ ส่วนจิตจิต ของเราต้องคนเพราะเรามีจิตด้วยกันทุกคนนะ ที่เราที่เราไม่รู้นี่เพราะความไม่รู้นี่แหละไม่รู้จากการไม่ได้ฟังฮะที่ว่าไม่รู้เนี่ย ไม่ได้ยินได้ฟัง ความเก่าๆความเคยชินของตนเองอ่ะไม่ได้ฟั คำของพุทธะเนี่ย ได้ฟังคำผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบาน รู้แจ้งเห็นจริงของจิต มันคิดอย่างนี้แล้วมันไปอย่างนี้ จิตไปอย่างนั้นอย่างนั้น ถ้าเรามองเล็งเห็น เรื่องการดำริการคิดของแต่ละคนคนเนี่ย จะรู้อะไรได้ดีเยอะ เข้าใจเยอะมาก และการทำบุญสุนทานก็จะเร่งและเข้าใจ ขั้นตอนมันหมดกันไปมันอย่างเพราะเรา เราเข้าใจ ความนึกคิดของตัวเองแล้ว จะพูดจะอะไรขึ้นมาก่อน ตัวตัวไหนมันคิดดีแล้วมันพูดออกมา ออกมานี่ เราเราเมื่อก่อนเราเราไม่ ค่อยได้ยินได้ฟังแล้วไม่ได้สังเกตจิตของเราเองพูดออกมาพล่อยๆพูดออกมาพล่อยๆพล่อยๆก็ไม่ค่อยจริงด้วย เพราะเราไม่ได้กลั่นกรองไม่ได้ ไปสำรวจจิตตัวเองอ่ะ พอมาได้ยินได้ฟังพระตักเตือน ได้ฟังพูดการได้ยินได้ฟังนี่ เราก็เข้าสมัยก่อนเรามันหงุดหงิดฉุนเฉียวมาก ทีนี้มันเกิดเยือกเย็น เราดูต้นเหตุ เมื่อก่อนหงุดหงิดฉุนเฉียวเพราะอะไรยังไงอ๋อเราไม่เคยได้ยินได้ฟังพระท่านชี้แจงแจงบางสิ่งท่านก็ชี้แจงแต่เราไม่สนใจนี่อย่างนั้นอีกแล้ว เบอร์เบอร์ลอยลอยลอยไปทางอื่นหมดอะไม่สนใจ ที่จะฟังที่จะมากำหนดรู้ถึงจิตของตนเองจะมาดูจิตของตนเอง ที่พอพอได้ยินได้ฟังเอ๊ะแล้วบางทีใครเขาสวนกลับปั๊บ มันโกรธปุ๊บขึ้นมานี่ เกิดปุ๊บ ว่าด่ากลับไปให้เขาอีก แล้วเขาก็ด่าตอบเข้ามาอีกเอาเลย นี่ มันเจ็บเข้าสู่ส่วนส่วน สู่ข้างใน แล้วมาสำรวจเอ๊ะเรานี่ เราไปด่าเขาก่อนไปว่าเขาก่อนเป็นอย่างนี้อย่างนี้เขาก็ด่าสวนเรามา เพราะเราจึงโกรธเขาอีก พอได้ยินได้ฟังพระท่านเตือนว่าให้ดูจิตสังเกตจิตของตัวเองเนี่ย เราดำริยังไงเราพูดไปยังไง จิตเราตั้งมั่นดีไหมที่เราพูดออกไปเนี่ยคือสวนด่ากลับมาเราเรามานี่ โอ้ออกมาจากความคิดของเราก่อนนี่ตั้งแต่โอ้ต้นเหตุ ออกจากคิดคิดออกคิดแล้วมันออกที่ช่องปาก เข้าหูของคน ใกล้ๆเขาที่เขาไม่ชอบใจ ก็ด่าสวนกลับออกหาเนี่ยเนี่ยหาต้นเหตุหาต้นเรื่องหาต้นเข้าหาที่เกิดว่างั้นเถอะมันมาจากตรงนี้ มันเกิดมาตรงนี้เองนะ อ้าว โอ้เนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มจากต้นเหตุให้โอ้มันตรงนี้เองเว้ย ออกจากความคิดอย่างนี้อย่างนี้เว้ย เราไม่สำรวจคิดโอ้พอได้ยินได้ฟังนี่ มาคำหนึ่งแล้วโอปนยิโกว่า น้อมเข้ามาที่เราน้อมที่เราเคยทำแล้วน้อมเข้ามาฟังมาสำรวจที่จิต อ๋อ เป็นอย่างนี้อย่างนี้เริ่มจะเข้าใจทีนี้ ที่พอพอต่อไปมันสำรวจจิตแล้วจะพูดออกไปเลยเอามาการกรองนี้แล้วจะพูดออกไป ก็ถูกต้อง รู้จักการพูดรู้จักเวลาการไหนอันไหนเนี่ยรู้จักยับยั้งหมดเลยนะจิตมัน มันตั้งมั่นมันใคร่ครวญดีแล้วเนี่ยมันพูดออกไป เมื่อก่อนเราไม่ได้เคยอย่างนี้การคุยการได้ฟัง อาจารย์จึงเน้นว่าการฟัง ฟังแล้วเอามากลั่นกรอง มาสำรวจที่จิต จะฟังแล้วอย่าให้ตะเลิดเปิดเปิงไปทางอื่นฟังแล้วก็มองดูสำรวจขณะนี้เรานั่งอยู่เนี่ยนี่สำรวจได้เลยนะ ทุกคน นี่ เวลาขณะนั่งกำลังฟังนี่สำรวจได้ดีมากเลยเนี่ยเพราะสถานที่เราสงบเงียบไม่มีใครพลุ่งพล่านไม่มีใครพูดจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก นี่ เราจึงเน้นเวลาพระบรรยายพูดธรรมะให้เงียบเสียง คุณก็ตั้งใจฟังดี เมื่อเราตั้งใจฟังแล้วก็จะสำรวจจิตของเราเอง สำรวจจิตของเราในขณะนี้เรานั่งฟัง จิตจดจ่อที่จะฟัง จิตจดจ่อ ดูสำรวจจิตของตนเอง นี่ เริ่มเลยนี่นี่นี่ก็นี่นี่นี่ เออ เงียบสงบ เงียบหลวงพ่อพูดก็ได้ยินเสียง หยุดจากการพูดเงียบ ไม่มีอะไรมาซอกแซกซอกแจ๊ก ถ้าคนชอบพูดชอบคุยนะเวลาพระบรรยายเราสิไอเสียงนั้นจ๊อกแจ๊ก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 เนี่ย เกิดรำคาญปั๊บขึ้นมาเลยนะนี่ ทีนี้พอ ไม่มีใครไม่ใครมาแทรกแซงเงียบสงบเรียกว่าสงบนี่ เนี่ยเราหาต้นเหตุพยายามชี้แนะ ให้ที่ถูกต้องให้แต่ละคนคนได้ฟัง โอ้เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ มันเขาอย่างต้นเรื่องมันมีอยู่นี้ เมื่อก่อนเราเราเห็นแล้วจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กคุยกันชอบคุยคนที่ชอบพูดเวลาพระบรรยายเวลาชอบพูดเพราะเขาไม่ได้สำรวจจิต ตัวของเขาเอง พระพูด พอบรรยายชอบแซงคุยคุยปุ๊บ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 เอาอะไรมาพูดพอมาตั้งใจฟังเขาก็จึงรำคาญ รำคาญ พูดก็ไม่ได้ เราจะพูดก็กลัวจะมาว่าอีกนั่น นี่เราพยายาม เน้นหรือพยายามชี้แนะ จี้ลงไป เพราะแต่ละคนคน ที่นี่เมื่อทุกคนฟังแล้วเข้าใจ ใครจะไปพูด คนมีร้อยคนก็มันก็มีคนเลยเสียงหรือไม่มีเสียงพูดใช่ไหม นี่มันความสงบมันเกิดจาก เราเข้าใจเราไม่พูดแทรกแซงนี่ นี่การฟังนี่เนี่ยเป็นสิ่งสำรวจนะ ได้ยินได้ฟังแล้วสำรวจที่จิตของตัวเองอะ สำรวจกายของตนเองกายของตนแล้วเราก็นั่งกายแล้วก็นั่งตัวตรง เงียบ มันแทบไม่ไหวติงเลย นี่ฉะนั้นจิตมันเพ่งเล็งนะเพ่งเล็งดูดูกายของตนเองอะ ขณะนี้มือเราอยู่ไหน มือซ้ายอยู่ตรงไหนมือขวามือซ้ายอยู่ตรงไหนนั่งเรียบร้อยไหมอะไรไหมเนี่ย นั่งตัวตรงไหมมาสำรวจเนี่ยเนี่ยตอนนี้จิตสำรวจเองนะ นะ จิตมัน ควานดูของมันเองเลยดูตัวของตัวเองดูกายของตนเองอ่ะ เราไม่มีเสียงใครพูดเลยสักคนหนึ่งเราก็มีใครต่างคนต่างรู้สึกตัวทุกกันทุกคนเนี่ย นี่สำรวจตัวเองอ่ะนี่ ขณะที่หมดไปล่วงไปล่วงไปล่วงไปเนี่ย นี่กำลังสำรวจ ทั้งจิตด้วยทั้งกายเลยทางวาจาก็ไม่มีนะ ดูนี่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  วันคืนล่วงไปล่วงไปเราทำอะไรอยู่ อ่านี่พระเจ้าจึงสอนให้อย่างนั้นนะล่วงไปโอ้ นี่กำลังขณะนี้เรากำลังฟังอยู่นะเห็นไหม ฟังหลวงพ่อบรรยายหลวงพ่อชี้แนะ แนะนำดูทางจิต จิตของเราก็ไปสอดส่องตัวดูตัวของเราเอง มองดูตัวเอง สำรวจดูตัวเองตักเตือนตัวเองแน่ที่เราได้ยินได้ฟังนี่แหละ ได้ยินจากฟังหลวงพ่อพูดนี่แหละเอาไปเตือนตัวเองไปตักเตือนตัวเอง เพราะเรารู้ความหมายของแต่ละศัพท์ศัพท์ต้องแต่ละคำคำของภาษาไทย อ่านี่ นี่นี่ ถ้าฟังเข้าใจอย่างนี้แหละโอ้จะสงบฮะจะสงบ ก็ต่างคนต่างคนรู้ความหมายหมดไม่ใช่เด็กทารกเด็กทารกเราก็ต้องยกให้เพราะไม่เขาไม่รู้จักศัพท์ภาษาเงียบสงบมันเป็นยังไงเราผู้หลักผู้ใหญ่รู้หมดแล้วนี่ อืมรู้หมด เมื่อเราได้ มาได้เห็น ผู้สงบ ระงับ พอเราไปพบเห็นโอ้เราก็เกิดเยือกเย็น สำรวจตัวเองอะที่เรายังกระโดกกระเดกนะ อ่า เรายังกระโดกกระเดกพลุ่นพล่านอยู่นะ มันจะงอติดงอเลยนะสำรวจตัวเองแหละโอ้ เขานั่งเงียบเขาสงบเงียบเราก็เงียบสงบเนี่ยจะสงบตามแหละทีนี้เนี่ย จะเข้ามาสำรวจตัวที่กระโดกกระเดก กระโดกกระเดก จะสำรวมเรื่อยๆเริ่มสำรวม เจียมเนื้อเจียมตัวแล้ว นี่สำรวจตัวที่เราได้ฟังเนี่ยเออเห็นเขาสงบแล้วก็สงบจะสงบตามนี่มันจะนั่น เป็นการฝึกในตัวของตัวเองอีกในการว่าได้เห็นตาเห็นรูปอะ เห็นรูปเขาสงบไอ้เราก็ ต้องสงบตามนี่ ที่เข้าที่ออกเป็นอย่างนี้โยมนี่ อืม อ่ามันได้เป็นเป็นไม่ได้อยู่ไกลที่ไหนเลยนะ นี่เรามองมันไกลเกินไปมองไม่ เห็นมองไม่เข้าใจ เรามองมันไกลไปถ้ามองใกล้ๆดูมองจิตของเราก่อนจะเข้าใจหลักพุทธศาสนาเนี่ยฉะนั้นพระเจ้าจึงสอนให้ เปิดให้ความสงบ อย่าให้พูดมากพูดมันเราสงบตามนะ นี่ที่เราที่เราไม่ค่อยเน้นใช่ไหมอาจารย์อามาอาจารย์แต่เน้นเน้นอย่างนี้เราเน้นแล้วเข้าใจเนี่ยโอ้เราเราโอ้ที่นี่สงบนี่เนาะ อะไรสงบมันมันมีเหตุนะไม่ใช่ไม่เอาสงบง่ายๆมันมีเหตุมันมีต้นเรื่องของมันทุกอย่างอ่ะมีเหตุมีผลของมันในตัวมันเป็นลอยๆไม่เป็นเลยฮะนี่เราพูดถึงต้นเหตุต้นเรื่อง นี่ อ่า ประเด็นของจิตเนี่ยถ้าเรื่องของจิตนี่เป็นสิ่งที่ สำคัญมากต้องฝึกให้ถูกต้องต้อง ถ้าฝึกให้ถูกต้องถึงแล้วว่าคนนั้นมีศีลดีมีศีลดี มีศีลดีอะไรดีเลยบางทีทำให้เข้าใจธรรมที่ลึกๆบางทีนะ ไป ไปเกิด ไปในทุกขติได้ ก็มีเรื่องเล่าไว้นี่มีเรื่องเล่าไว้ในในธรรมบทเนี่ยนะครับพระภิกษุรูปหนึ่งว่างั้นนะที่พระบาท ภิกษุรูปนี้ก็บวชมานานแล้วนะ บวชมานาน วันหนึ่งก็ได้ว่าได้ผ้าสาดก ผ้าผ้าอาบน้ำฝนนะพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆว่างั้น แต่เนื้อที่หยาบๆที่ไม่ดีเนี่ยว่างั้น นี่เลยไปก็เอาผ้านี้ไปที่บ้านไปพี่สาว พี่สาวก็เห็นพระน้องชาย ผ้าให้นี้เอาผ้าก็ทำผ้าใหม่ทำใหม่ทำอะไรทำอะไรว่าเปลี่ยนเปลี่ยนจีวรมาให้ใหม่ตรงนั้นน่ะ ทำใหม่อ่ะ ก็ กลับมาที่วัดนี่นะ เอาวันนั้นก็ บอกผู้คนมาแล้วก็ช่วยทำจีวรให้พระน้องชาย ทำไปอย่างดีเอาอาหารอย่างดีมาเลี้ยงพระรูปนี้พระน้องชายพระเลี้ยงอย่างดี พระก็ช่วยกันทำจีวรเย็บจีวรย้อมจีวร นี่พระภิกษุรูปนี้ก็ ฉันอาหารอาหารนี่ฉันมากธาตุมันไม่ย่อยนะ ธาตุไม่ย่อยกินอาหารมากๆแล้วธาตุไม่ย่อยเลยนะ ไม่ย่อยผลที่สุดแล้ว เรียกว่าธาตุแตก แตกหรือตายอ่ะเรียกว่า อาหารไม่ย่อยเนี่ย บางคนเนี่ยตายเลยนะ บางคนนี่ก็เขาว่ากินอาหารมากเนี่ย อาหารไม่ย่อยมันไม่ย่อย นี่สมัยนี้ เรามีการแพทย์เครื่องมือมันอะไรมันก็เรียนก็เรียนสูงสมัยพระองค์ก่อนนี่ ยังไม่ลึกซึ้งการแพทย์การอะไรนี่ก็ใครได้ป่วยก็ไม่เหมือนสมัยนี้อ่ะ สมัยนี้กินไม่ออกมันออกหาหามไปเรื่อยเขาขึ้นรถไปโรงพยาบาล เขาก็ล้วงเขาก็ดูดเข้าออกอ่ะแต่คนนี้กินข้าวเหนียวมากอ่ะกินข้าวเหนียวกับไก่อ่ะ อาหารมันย่อยไม่มันท้องมันจะแตกอ่ะ หมอเขารู้ทันเขาก็ล้วงเขาก็ดูดออกเอาข้าวเหนียวกับไก่อะไรนี่โอ้กินมากโอ้ แต่คนก็ตายว่างั้นนะแต่ไม่ตายนะ ไม่ตาย นี่พระภิกษุรูปนี้เลยผลที่สุด อาหารไม่ย่อยท่านท่านตายว่างั้นมรณภาพพระเขาเรียกว่ามรณะหรือภาษาไทยเรียกว่าตาย อ่าตาย ท่านก็เลยมรณภาพ ตายนี่นี่จีวรที่กำลังทำ ว่าสวยหรือว่าว่าดีว่างั้นเถอะจีวรนั่น อ่ากำลังตากกำลังแขวนอยู่นั่นนี่นี่นี่ภิกษุองค์นี้ก็ ยังอะไรอาวรณ์ ในจีวรที่ทำเสร็จใหม่ๆตากเอาไว้อย่างนั้น ผลที่สุดท่านตาย ตายแล้วก็จิตมันก็ไปไปเกาะ อยู่ที่จีวรน่ะ ไปเกิดเป็นไปเกิดเป็นเลน นะเกิดเป็นเลนดูดูสีบริสุทธิ์แท้ๆนะ นี่นี่คนนี้เขาเล่าอย่างนั้น ไปเกิดเป็นเลนเลนได้โอ้ดู บางคนก็อาจจะฟังว่าทำไมสีบริสุทธิ์ทำไมเกิดเป็นเป็นเลนได้อะเลนตัวเล็กๆอ่ะเราเข้าใจเลนน่ะตัวนี้น้อยนิดนะเลนตัวนี้ เล็กนิด ทีนี้พอ จีวรที่ที่พระจะช่วยกันทำเนี่ย พระเขาจะแจกกันเนี่ย ผ้าที่ผ้าที่ทำทำเนี่ยจะแจกแบ่ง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 กันให้ผู้ที่ช่วยทำนี่พระพุทธเจ้าท่านก็ ให้ห้ามพระภิกษุ อย่าไปแจกจีวรก่อนนะอย่าไปแจก ให้พ้นเจ็ดวันแล้วค่อยๆแจก นี่ว่างั้นนะ ถ้าไปแจกจีวรภิกษุองค์นี้ไปเกิดเป็นเลนเนี่ยดูดู พอไปเกิดเป็นเลนพอจะแจก เลนตัวนี้มันก็จะคิดว่าแน่ๆมาแย่งจีวรแล้วหรือจะมาปล้นจีวรของเราอ่ะ เล่นตัวนั้นน่ะ พระจะแจกกันนะ พระเจ้าว่างั้น พอพอคิดว่า ปล้นโจรปล้นจีวรแล้วแย่งจีวรของเราเนี่ย จิตตัวนี้คิดเนี่ย ไปนรก เพียงจิตนะท่านี้แหละ อย่าอย่าแจกให้พ้นเจ็ดวันก่อนอายุมีจริงเจ็ดวัน ตายตายแล้วก็ไปเกิดสวรรค์ชั้นดุสิตเนี่ย ภิกษุท่านก็ ฟังคำที่พระเจ้าท่าน บอกไว้อย่างนั้น หยุดไม่ไม่แจก ทีนี้พระเจ้าท่านก็ ตัดเปรียบเทียบ ให้พระภิกษุฟัง เป็นภาษาเป็นภาษาบาลีว่า อายะ วาสาวะมะลัง สมุทายะตทุทายะตเมวะ ขาทติแปลว่า สนิม ตั้งขึ้นจากเหล็ก ขั้นครั้นตั้งขึ้นจากเหล็กแล้วกัดเหล็ก ชั้นใด เอวัง อาติ โทนะยะดิ นัง สานิกัมมานิ นะยันติ ทุกขติ กรรมทั้งหลาย ที่เป็นของตน ย่อมนำบุคคล ผู้ประพฤติ ล่วงปัญญาเครื่องชำระจิต ไปทุกขติไปฉะนั้น นี่พระเจ้าท่านตรัสไว้งั้น คือท่านเปรียบเทียบว่าสนิม มาสนิมสนิมเหล็กอะเราเปรียบเทียบอธิบายขยายความ สนิมมันก็เกิดจากเหล็กอะ เราเรานึกนึกถึงสนิมที่เราลับมีดเป็นสนิมอะ สนิมเกิดสนิมก็เกิดจากเหล็ก มันเกิดจากเหล็กแล้วสนิมนั่นแหละมันกัดเหล็ก กัดเหล็กให้ร่อนให้เหล็ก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 เราก็รู้ว่าเหล็กเหล็ก พอสนิมมันกัด ต่อไปก็พุบไปเรื่อยๆก็กัด ชั้นใดนั่นนี่เป็นการเปรียบเทียบถ้าเราไม่ถ้าไม่เปรียบเทียบแต่จิตเราจะเราจะไม่รู้มองจะไม่รู้ ถ้าเราท่านท่านเอา เหล็กหรือสนิมน่ะ มาเปรียบเทียบกับจิต ที่อยู่เกิดอยู่ภายในร่างกายของเราเนี่ย สนิมมันตั้งขึ้นตั้งขึ้นก็ตั้งก่อนเราก็ตั้ง ตั้งแล้วก็ ขั้นตั้งแล้วอ่ะตั้งแล้วนะ มันจะกัดเหล็ก ไปเรื่อยๆนะ นี่กรรมนี่ว่า สานิกรรมกรรมานิกรรมทั้งหลายที่เป็นของตนเนี่ยนะนี่กรรมคือการกระทำที่เป็นของตนนั่นนี่แหละ ย่อมนำไปใช่ไหมย่อมนำไป ผู้ประพฤติล่วงปัญญาเครื่องชำระจิตไปทุกขติ ทุกข์ก็คือความชั่ว เดือดร้อนไปทางไปทางนั้นเดือดร้อน นำเราไปเองตามการกระทำของเรา การนึกคิดนั่นแหละ เป็นการกระทำของเราเอง การห่วงอะไรอาวรณ์ ไอ้จิตตัวนั้นน่ะ ไปไปเกิดไปเกิดเป็นเลนน่ะ เพราะจิตไปห่วงอะไรอาวรณ์ ในจีวรอันนั้นน่ะ นี่การการกระทำการคิดของจิตนั่นแหละ มันก็สนิมนะ มันมันเกิดจากอะไร เกิดจากเหล็กอ่ะ ไอ้จิตที่นั่นคิดก็เกิดจากเกี่ยวกับร่างกายจากข้างในเนี่ย นะ นี่เนี่ยนี่ก็ กรรมานิกรรมทั้งหลาย ที่ตนที่เป็นของตนน่ะ ที่เป็นของตนน่ะ นยันติย่อมนำไปภาษาบาลียามย่อมนำไป ทุกขติทุกทุกขติ ไปไปที่ทางทุกข์อันนี้นะ อ่า นั่นแต่ว่าศีลดีแล้วเนี่ยนะแต่ตัวตัวในเนี่ยนะอีกอย่างหนึ่งนะตัวนำไปเนี่ย นะศีลนั้นมาควบคุมทางกายกับวาจาตัวจิตตัวในศีลจะควบคุมไม่ได้ เนอะ จิตไปห่วงไปอะไรที่ในจีวรอะ อะไรอยู่ในจีวรนะจิตไปเกาะอยู่งั้นแหละจะไปเกิดเป็นเลนเนี่ย นี่เล่าไว้ใช่ไหม ตัดไว้อย่างนั้นที่เขากล่าวไว้ในธรรมบทอันนี้เรา ยกมาให้โยมก็ได้ได้สดับรับฟังเพื่อเป็นข้อเปรียบเทียบว่าจิต ฉะนั้นเราจึงจึงเน้นให้เรื่องทั้งจิตที่สำคัญมาก สำคัญเรื่องจิตใหญ่จิตนะสำคัญ ฉะนั้นเราจะพูดว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีทางใจก็ดีตัวนี้แหละใจสำคัญใจเป็นหัวหน้าใจเป็นใหญ่นี่เนี่ยที่เราว่า ทำทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจสำเร็จมีใจถ้าบุคคลมีใจชั่วแล้วนะ พูดอยู่ก็ตามทำอยู่ก็ตามความชั่วนั้นย่อมติดตามบุคคลนั้นไปดุจล้อตามรอยเท้าแห่งโคไปฉะนั้นนี่ ตรัสไว้อย่างนี้ อันนี้ก็อาตมาก็กล่าวชี้แนะให้โยมได้สดับรับฟังเพื่อเป็นข้อเปรียบเทียบข้อขบคิดข้อสำรวจ จิตของเราให้มันดีขึ้นดีขึ้นนะถ้าได้สำรวจและสำระวังมันมีแต่ดีขึ้นนะก้าวหน้านะกระตุ้นเตือนนะ กระตุ้นเตือนเป็นความหดหู่ท้อถอยต่างๆของเราให้คึกคักตื่นตัวเข้า เข้าวัดเข้าวาทำบุญสุนทานฟังนี่ จิตก็จะโล่งโปร่งสว่างไปตามลำดับลำดับของมันทีนี้ถ้าตั้งใจว่าที่ถูกต้องเชื่อในการตรัสรู้องค์สัมมาสัมพุทธเจ้านี้ถูกต้องแล้วเนี่ยเป็นไปเพื่อความสว่างเป็นไปเพื่อความรู้แจ้ง เห็นจริงชัดเจนไปตามไปเรื่อยๆไปตามลำดับที่กล่าวมาพอสมควรแก่เวลาขอให้คุณงามความดีทั้งหลายจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ สัพพีติโยวิวัชชันโต ความจัญไรทั้งปวงจงบำราดไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีดีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวนะสุขภละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติกราบไหว้มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจอายุโทภระโททิโร ผู้มีปัญญาให้อายุให้กำลัง วันนาโทปฏิภาณโท ให้วันนาให้ปฏิภาณสุขัสสะตาเมตาวี ผู้มีปัญญาให้ความสุข สุขังสวัสดิคัจจติ ย่อมได้ประสบสุข อายุทัตวาพลังวนังสุขันจะปฏิภาณโท บุคคลผู้ให้อายุพละวนะสุขะและปฏิภาณ ทีฆายุยัสวาโหติยถายโตปปัจจติ เต บังเกิดในที่ใดๆย่อมเป็นผู้มีอายุยืนมียศในที่นั้นๆดังนี้แล โอหตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ